เงินเดือน 40,000 บาทควรซื้อรถ Volvo EX30 ดีไหม สวัสดีครับ ผมกรณ์จากช่อง My Review ช่องรีวิวมาจากใจนะครับ ช่วงนี้เนี่ยเรียกได้ว่ากระแสความฮิตของรถ EV ตัวใหม่จากค่าย Volvo นะครับกำลังเป็นที่นิยมในประเทศไทยของเรานะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยแชร์กันมาเยอะมากในเพจและก็ในกลุ่มต่างๆนะครับ นั่นเป็นเพราะว่าเจ้า Volvo EX30 เนี่ยราคามันน่าสนใจมากๆนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็เล็งๆไว้อยากจะเป็นเจ้าของกัน ทีเนี้ยวันนี้ช่อง My Review ของเราเนี่ยก็แอบเห็นคอมเมนต์หลายๆคนนะครับว่า เอ๊ะ การจะซื้อเจ้า Volvo EX30 เนี่ยเราควรจะมีเงินเดือนอยู่ที่เท่าไหร่ถึงจะซื้อได้นะครับ วันนี้ผมได้รวบรวมข้อมูลมาแล้วนะครับ ซึ่งข้อมูลจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปดูกันเลยครับ อย่างแรกนะครับเรามาดูสเปคของเจ้า Volvo EX30 กันก่อนนะครับ แล้วก็มาดูว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมีราคาอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งราคา Volvo EX30 ทั้ง 3 รุ่นในประเทศไทยของเรานะครับมีดังนี้นะครับ รุ่นแรกนะครับก็คือ Core Single Motor Extended Range นะครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่ 1,590,000 บาทนะครับ แล้วก็รุ่นที่2นะครับก็คือ Ultra Single Motor Extended Range นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,790,000 บาท แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับก็คือ Ultra Twin Motor Performance นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,890,000 บาทนะครับ ซึ่งพอราคาเปิดมาแล้วเนี่ยก็ถือว่าราคาดีมากๆนะครับทำให้สาวก Volvo หรือว่าสาวกคนที่อยากจะซื้อรถ EV ใช้เนี่ยเรียกได้ว่าสนใจกันเป็นอย่างมากนะครับ ทีเนี้ยเรามาดูกันดีกว่าครับว่าถ้าเกิดว่าเรามีเงินเดือน 40,000 บาทเนี่ยนะเราต้องการจะซื้อรถ Volvo EX30 เนี่ยเราควรจะซื้อรุ่นไหนแล้วมันมีค่าใช้จ่ายต่อเดือนเท่าไหร่นะครับอ่ะเรามาดูอย่างแรกกันเลย อย่างแรกนะครับเราเอาที่ตัวแพงที่สุดก่อนนะครับก็คือ Volvo EX30 Ultra Twin Motor Performance นะครับราคาอยู่ที่ 1,890,000 บาทนะครับคราวนี้ผมจะคิดว่าถ้าเกิดว่าเราดาวอยู่ที่ 25% ซึ่งก็เท่ากับเงิน 472,500 บาทนะครับซึ่งถ้าเราดาวขนาดนี้ค่าผ่อนจะอยู่ที่เดือนละประมาณนะครับ 21,600 บาท ในกรณีที่เราผ่อน 6 ปีหรือว่า 72 งวดนะครับทีนี้เราไปดูตารางกันเลยดีกว่าครับว่าถ้าเกิดว่าค่าผ่อนต่องวดของเราอยู่ขนาดนี้เนี่ยเราจะต้องใช้จ่ายต่อเดือนเท่าไหร่นะครับค่าใช้จ่ายต่อเดือนในกรณีที่เราขับรถวันละ 50 กิโลเมตรนะครับเจ้า Volvo ตัว 1,890,000 บาทเนี่ยค่าผ่อนจะอยู่ที่ 21,600 บาทนะครับค่าพลังงานจะอยู่ที่เดือนละ 1,500 บาทค่าประกันนะครับตีกลมๆอยู่ที่ปีละ 380,000 บาทนะครับก็จะอยู่ที่ 3,170 บาทโดยประมาณต่อเดือนนะแล้วก็ค่าดูแลรักษานะครับตีกลมๆอยู่ที่ปีละ 3,000 บาทนะครับก็อยู่ที่เดือนละ 250 บาทรวมแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายของคันนี้นะครับต่อเดือนอยู่ที่ 1,520 บาทนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีเงินเดือนอยู่ที่ 40,000 บาท ถ้าเลือกคันนี้นะครับจะเท่ากับ 66.3% ของเงินเดือนของเรานะครับ เงินเดือน 40,000 ถ้าเราเลือกซื้อคันนี้นะครับ เงินเดือนคงเหลือของเรานะที่ใช้จ่ายกับรถแล้วจะเหลืออยู่ที่ 13,480 บาทนะครับ ซึ่งนี่คือรุ่นแรกนะครับ ต่อไปรุ่นที่2นะครับ เป็นรุ่นกลางของ Volvo ก็คือ Volvo EX30 Ultra Single Motor Extended Range นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,790,000 บาทนะครับ คันนี้ดาว 25% นะครับ อยู่ที่ 447,500 บาทนะครับ แล้วก็ค่าผ่อนต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20,000 บาท ในกรณีที่เราผ่อนอยู่ที่ 72 งวดนะครับ คราวนี้เรามาดูตารางกันดีกว่าครับว่าถ้าเราซื้อคันนี้เนี่ยนะ เราจะต้องใช้จ่ายไปเท่าไหร่นะครับ ค่าผ่อนต่อเดือนของคันนี้เนี่ยอยู่ที่ 20,000 บาท ตีกลมๆไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่าพลังงานเนี่ยต่อเดือนอยู่ที่ 1,500 บาท ค่าประกันนะครับก็อาจจะถูกกว่าคันแรกหน่อยนะครับ คันนี้คำนวณอยู่ที่ 35,000 บาทต่อปีเนาะ อยู่ที่เดือนละ 3,085 บาทนะครับ ค่าดูแลรักษาเท่ากันก็คือว่าปีละ 3,000 บาท อยู่ที่เดือนละ 250 บาทนะครับ รวมแล้วคันนี้เนี่ยนะครับเราจะต้องใช้จ่ายไปทั้งสิ้น 24,835 บาทต่อเดือนนะครับ และถ้าเกิดว่าเราเงินเดือนอยู่ที่ 40,000 บาทนะ ถ้าเราเลือกคันนี้นะครับ จะเท่ากับเงิน 62% ของเงินเดือนของเรานะครับ ซึ่งเราจะมีเงินเหลือจาก 40,000 บาทเนี่ย เงินของเราจะเหลืออยู่ที่ 15,165 บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเลือกที่รุ่นนี้นะครับ โอเค ต่อไปเราไปดูรุ่นที่เล็กสุดๆนะครับ ราคาถูกสุดๆ รุ่นนี้ซึ่งหลายๆ คนสนใจมากๆนะครับ นั่นก็คือเจ้า Volvo EX30 Core Single Motor Extended Range นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,590,000 บาทนะครับ คันนี้ถ้าเราดาวอยู่ที่ 25% จะอยู่ที่ 397,500 บาทนะครับ แล้วก็ค่าผ่อนต่อเดือนเนี่ยนะ จะอยู่ที่ประมาณ 18,000 บาทโดยประมาณในกรณีที่เราผ่อน 72 งวดนะครับ ทีนี้เรามาดูตารางในการคำนวณเจ้าคันนี้กันดีกว่านะครับ ค่าใช้จ่ายต่อเดือนในกรณีที่เราขับวันละ 50 กิโลเมตรเนี่ย ค่าผ่อนนะครับต่อเดือนอยู่ที่ 18,000 บาทนะครับ ค่าพลังงานนะครับอยู่ที่ 1,500 บาทต่อเดือน ค่าประกันคันนี้นะครับดีกลมๆว่าปีละ 33,000 บาทนะครับ ก็อยู่ที่เดือนละ 2,920 บาทนะครับ แล้วก็ค่าดูแลรักษาปีละ 3,000 บาทก็อยู่ที่ 250 บาท รวมแล้วถ้าเราซื้อคันนี้เนี่ยนะครับ เราจะต้องใช้จ่ายต่อเดือนอยู่ที่ 22,670 บาทนะครับ ซึ่ง 22,670 บาทเนี่ยถ้าเรามีเงินเดือนอยู่ทั้งหมด 40,000 บาท ถ้าเราเลือกคันนี้นะครับจะเท่ากับเงิน 56.5% ของเงินเดือนของเรา เท่ากับว่าเดือนละ 40,000 เราจะเหลือเงินอยู่ที่ 17,330 บาทนั่นเองนะครับ นี่ก็คือตารางที่ผมเปรียบเทียบมาให้ทุกคนเห็น 3 รุ่นนะครับ ในกรณีที่เรามีเงินเดือน 40,000 บาท ถ้าเราเลือกจะซื้อ Volvo EX30 ในรุ่นต่างๆเนี่ยเราจะเหลือเงินเท่าไหร่นะครับ ทีนี้หลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมผมถึงตั้งไว้ที่เงินเดือน 40,000 บาท ถึงจะซื้อเจ้า Volvo EX30 ตัวนี้ได้นะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าโดยปกติเนี่ยนะครับ ในทางการบริหารจัดการการเงินนะ เราเนี่ยมักจะตั้งค่างวดรถ หรือว่าค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับรถเนี่ยนะครับ ให้ไม่เกิน 30% ของเงินเดือน แต่ถ้าเกิดว่าเราดูดีๆเนี่ยนะ เงินเดือน 40,000 บาท ต่อให้เราซื้อทั้ง 3 รุ่นเนี่ย มันก็เกิน 50% ของเงินเดือนอยู่ดีนะครับ ในกรณีที่เรามีแค่เงินเดือนเพียวๆนะ ไม่ได้มีเงินเสริมเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินเดือน 40,000 บาท ในกรณีที่เราจะซื้อรถระดับ 1,500,000 บาทขึ้นไปเนี่ย มันก็ดูแล้วค่อนข้างตึงอยู่พอประมาณนะครับ แต่เอาล่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีค่าใช้จ่ายต่อเดือนเยอะนะ เราไม่ต้องมีค่าผ่อนบ้านนะครับ ค่ากินเราก็ไม่ต้องจ่ายเยอะเนี่ย มันก็พอก้อมแก้มก้อมแก้มไปได้นะครับ แล้วทีเนี้ยในทาง Finance เวลาเขาคำนวณที่จะให้เราผ่านหรือไม่ผ่านในการซื้อรถเนี่ยนะครับ เขาจะตั้งไว้อยู่ที่ 50% ของเงินเดือนนะครับ ก็คือว่าค่างวดแต่ละงวดเนี่ยต้องไม่เกิน 50% ของเงินเดือนนะครับ เขาถึงจะให้ผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นนี่จึงเลยเป็นที่มาเนาะที่ผมตั้งไว้เงินเดือน 40,000 บาทถึงเริ่มที่จะคิดซื้อรถ Volvo EX30 นะครับ เพราะว่าค่าผ่อนต่อเดือนเอ่ยค่าประกันต่อเดือน ค่าพลังงานต่อเดือนนะครับ แล้วก็ค่า maintenance ต่อเดือนเฉลี่ยมาแล้วเนี่ย มันก็อยู่ที่ราคาประมาณนี้นะครับ ถ้าเราตั้งเกณฑ์ไว้ที่ตามนี้เป๊ะๆนะครับ 30% ต้องไม่เกินเนี่ยเงินเดือน 40,000 บาท ก็ไม่ควรซื้อรถคันนี้ด้วยซ้ำแต่เอาละเราพอที่จะก้อมแก้มไปได้นะครับ ถ้าให้ผมฟันธงนะครับ เราก็น่าจะซื้อเจ้า Volvo EX30 อยู่ที่รุ่น Core Single Motor Extended Range นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยรวมทุกค่าใช้จ่ายแล้วมันอยู่ที่ 56.5% นะครับ แล้วก็ยังมีเงินเหลือให้เราอยู่ที่ 17,000 บาท ซึ่งก็น่าจะพอที่จะใช้จ่ายในกรณีที่เรายังไม่มีลูกไม่มีเมียนะครับ ยังไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นๆอยู่นะครับ เอาล่ะนี่ก็คือมุมมองของผมนะครับว่าถ้าเกิดว่าเรามีเงินเดือน 40,000 บาทเนี่ยเราควรจะซื้อรถ Volvo EX30 ดีหรือไม่นะครับ ซึ่งก็แน่นอนครับว่านี่เป็นแค่มุมมองของผมเท่านั้นนะครับ ผมไปตัดสินใจแทนใครไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่เงินเดือนประมาณ 40,000 แล้วต้องการอยากจะซื้อ ผมก็ไม่ห้ามอะไรนะครับ เพียงแค่มาคำนวณให้ดูให้เห็นตัวเลขกันคร่าวๆก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าเอ้ยฉันซื้อได้สบายไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ทุกอย่างอยู่ที่การตัดสินใจของผู้ซื้อเท่านั้นนะครับ ผมแค่มาให้ข้อมูลเท่านั้น และแน่นอนครับถ้าเกิดว่าข้อมูลตรงไหนของผมผิดพลาดเนาะสามารถแย้งได้เลยทันทีไม่มีปัญหานะครับไม่โกรธไม่ว่ากัน และถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมกรจากช่อง Mind Review ขอลาไปแล้ว สวัสดีครับ